สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีชาวสวนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผ่านไป สิบสาม วันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทุเรียนที่ถ่ายให้ดูวันก่อนนะครับ สามสี่ ต้น ว่าลูกขนาดไหนกันแล้วนะครับ แล้วก็การพัฒนาการแล้วก็ทรงเขาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ
จากคลิปที่แล้วนะครับ มาดูความแตกต่างกันนะครับ ภาพนี้วันที่ สิบหก นะครับ แล้วก็ภาพนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ต้นเดิมมุมเดิมนะครับ อันนี้ก็วันที่ สิบหก นะครับ ต้นเดิมมุมเดิมนะครับ อันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ครับ พัฒนาการค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ภาพหลังๆนี่ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ทั้งหมดนะครับ
นี่ครับ ไซส์ประมาณ สอง โลกว่า สาม โลนะครับ วันก่อนแค่โลนิดๆเองนะครับ ช่วงนี้เซลล์เขาขยายเร็วมากเลยนะครับ ทรงก็ใช้ได้นะครับ ไซส์ก็โอเค ประมาณ สอง โลกว่า สาม โลแล้วนะครับ หนามเริ่มโตแล้ว อันนี้ลูกล่างครับอันนี้เป็นน้องนะครับ หนามยังเล็กๆ แล้วก็ไซส์ยังไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้กินอาหารได้น้อยนะครับ ลูกอยู่ล่าง หนามยังเล็กๆนะครับ รุ่นน้อง เดินดูต้นเดิมเลยนะครับ ที่พาดูวันก่อนนะครับ ดูไซส์ครับ ไซส์ประมาณ สาม โลน่าจะได้ละ สาม โลถึงละ ต้นนี้ต้นเล็กๆครับต้นใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดนึง มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ข้อความเข้า อ่า พาเดินดูต้นเดิมเลยนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนสูตรปุ๋ยไปนะครับ ครับ เริ่มพองแล้วครับ เริ่มพองละ เดี๋ยวถ่ายดูด้านบนนิดนึงดินเป็นลูกรังนะครับ ไว้ลูกได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ แปลงนี้เป็นลูกรังนะครับ ไนโตรเจนอาจจะต่ำนะครับ ลูกเขาสั้น ผมก็เลยเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ เปลี่ยนสูตรปุ๋ย ไว้ลูกได้ไม่ค่อยเยอะแปลงนี้ อย่างหนึ่งคืออายุเขายังน้อยนะครับ ผมยังไม่ให้ ผมยังไม่ให้เขาแบกมากเท่าไหร่ นี่ไม่แบกนะครับ <laughs> นี่นี่ไซส์ไซส์ไม่แบกนะครับ อันนี้คือคือคือไม่แบกแล้วนะครับไว้ประมาณนี้ อีกแปลงหนึ่งไว้ได้เยอะกว่านี้ครับ วันก่อนยังลูกนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็ประมาณสองโลละ หนามยังเล็กๆนะครับ กล้องสะดุดด้วย หนามยังเล็กๆนะครับ ก็ยังพัฒนาและโตขึ้นได้อีกนะครับ ประมาณสองโลกว่าแล้วผ่านไปสิบสามวัน ประมาณสองโลกว่ามี ลูกพี่ๆหน่อยก็สามโลได้นะครับ เดี๋ยวบอกสูตรปุ๋ยนิดนึงนะครับเพราะว่าบางท่าน นะครับอาจจะ ไม่เคยดูช่องผมนะครับอาจจะเข้ามาดูใหม่นะครับก่อนหน้านี้ผมใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับบวกกับ แคลเซียมเม็ดนะครับ แคลเซียมเม็ด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแคลเซียมเม็ดธรรมดานะครับ ใส่ไปสองรอบ สอง สามรอบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมมาดูทรงทรงมันสั้นนะครับจากคลิปที่แล้วที่พาเดินดูกันนะครับก็เดินดูต้นเดิม ผมเห็นว่าทรงมันสั้นนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสูตรเสมอบวกกับแคลเซียมไนเตรตนะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ผลงานออกมาก็ตามที่เห็นเลยครับ ก็ช่วงนี้เขากำลังขยายเซลล์ขยายเร็วมากนะครับ แคลเซียมห้ามขาดเด็ดขาดนะครับ โอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ชาวสวนทุเรียนทุกๆท่าน ก็อย่าลืมกด ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ